สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เช้านิ้งมาหลิ้นนำ เว้า
มาเล่น มาหลินนำอยู่เรื่อยนั่นแหละ
ค่ะ
บาดำมาเมื่ออะไร
มาพ้อกันตอนบ่ายเนาะ
วัยรุ่น
หลังเออ
วัยรุ่นมันว่าง
หลังจากที่ว่า อั่น แล้วบุญช่วงเรือชานุมานแล้วก็ เราก็ห่างกันมาเลย หากันมาพ้อกันค่ะ
อืม
หากันมาเห็นกัน
หาไป
อัน แม่น
ก็เป็นตาสาวแท้
อ่า ต่างคนต่างยากเดะ ต่างคนต่างยากเวียกยากงาน
ยายนิงก็ไปเกี่ยวข้าวมัดข้าวปั้นข้าวเมื่อวานนี่พี่น้องหักแล้วได้สิบเก้าสอบ
นางก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ได้จักสอบอา ขอแหน่เด้อเขา
หน้า
ขอแหน่เด้อข้าวมาม่า <laughs>
<laughs> หน้าสองสามไห้ <laughs> เออข้าวใหม่เอาบ่
จ้า อ่า พี่ชุมเพ นาตาลี อั่น สิได้ข้าวใหม่มาม่านี่พี่น้อง
คนแห่งนี้กินก่อนเฮาอีกอะ
ข้าวใหม่นะ
กินแล้ว
กินแล้ว
ข้าวใหม่นะฮะ
อะ สิขอต่อเด้อพี่ พี่ชุมเพ
จะสมัยมา
ขอเท่านี้สิขอมาม่าอีกจัก
เอ้ยเจกเราใส่ข้าวเจ้าอยู่
ใช่แต่ว่าเรื่องใดบ่รู้นางบ่รู้เรื่องใดก็บ่นางบ่
อืม
เรื่องอะ
อันนี้ใช่ไหมเขาก็คอนี่
ขอ ขอลองน้ำนี่นะ อัน พากันเว้ากันว่า พี่ชุมเพน่ะตั๋ว <chuckles>
ไปบ่เห็นวะ
ไปบ่เห็น เว้าหยอกค่ะ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะค่ะ มื้อบนช่วงเรือชนมานว่าสิเห็นหน้าพี่ชุมเพคักๆ คงบ่เห็น
บ่าวสมเพชกับไผ่บ่อันตัวหนังสือสีเขียวตัวตัวรูป
ตัวอ่าตัวหนังสือ อั่น รูปสีเขียวๆสีเทานั่นบ่าวนาดอน
อ๋อแล้วหาก็มากดติดตามให้แล้วหาก็รู้
และ บ่อืม แล้วก็ เออ พอเจ้าว่าบ่เห็นเดะ แล้วก็บ่าวที่ว่าเป็นรูปนกน่ะก็ชื่อบ่าวไลบ่
อืมบ่ไล่นะบ่เห็น
บ่าวไลยังบ่ได้เข้าให้บ่
ยังบ่มีบ่ไล่
ตัวหยังตัว บ สระอู ตัวนี้นะชื่อจั่งใดบ่ ก็ไลนี่แหละเพิ่นเขียนว่าไลนี่แหละ
อืมๆๆ
บ่าวบูไล
ฝากติดตามให้สาวหนิงบานาหน่อยเด้อพี่น้อง เปิดช่องคือกัน เปิดช่องคู่กับเอื้อยนาตาลีนั่นแหละ
ช่องคือกันค่ะ ว่ามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นว่าสาวพรนัดเราไปพระธาตุโพนเนาะ ว่าจั่งซั้น ไปพบกันพู้นนะพี่น้อง
เออ
ไปพ้อกันอยู่ธาตุโพนแจ้งล่วงหน้า
มื้ออื่นนี่ก็สิมีบุญ เอ้ยแม่นบ่มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่ยี่สิบแล้วบ่
วันที่ซาว
วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพู้น
นี่ขี้โพปัดละฮวก ปัดละฮวกกุบ
ออกกำลังกายออกกำลังกายเราเป็นแสกเป็นสาวต้องมีเอว
กินข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวแลงนั่น กินได้ก็สิบนาที สิบนาที
ให้กินตะเวนเด้อเอื้อยให้กินประมาณ
สี่โมง
กินแต่สี่โมงโลด
อันนี้ก็นี่น่ากิน
บ่ต้องกินหยังหลายกินไข่ต้มสองหน่วย
ให้มาเว้าเคล็ดลับนางบัดนี้ เอาจั่งซี้
คันออกกำลังกายมันสิมันสิสร้างกล้ามเนื้อได้เร็ว
นางว่า เขาว่ากินหมากถั่วต้ม ถั่วดิน ถั่วลิสงต้มน่ะแฮ่งบ่กินฮอดข้าว
อ๋อๆมันมีโปรตีนบ่
อืม ไปซื้อมากิน แม่น หั้งบ่อ้วน เออ มันหั้งบ่อ้วนเนาะค่ะเนาะ อยากไปบุญ อั่น อำเภอชานุมานอีกเนาะ คือสิม่วน
เขาเจ้าว่าบุญช่วงเฮือบ้านนาสีดาวันที่สิบสอง
บ่ อันนี้พี่สมเพช
นัดเจอก็บ่จำเพอีก
<laughs> บุญส่งเรือ อั่น ชานุมานที่ยี่สิบสองบ่ แต่ว่าเรายังบ่ บ่รู้ว่าสิเขา เขาสิเปิดให้
ให้ไปหรือบ่
ให้ข้ามบ่ ให้ไปบ่ ยังบ่รู้นะคะเนาะ
อืม
ยังบ่รู้ เพราะว่ายังบ่ได้ถาม
คันเขาเจ้าเปิดให้ไปนั้นสิไปกับเอื้อยนาตาลีนะ
อืมสิไปพ้อ อั่น เห็นหน้าจริง ๆ เห็นหน้าสดๆกับบ่าวพิ กับพี่ชุมเพ บ่าวนาดอนก็มาเด้อ บ่าวไลก็มาเด้อ เขาว่าอยากเห็นหน้าพวกนางสองคน
อืม
สิไป
เบิ่งในกล้องก็คือว่า เนียนว่ะเบิ่งตัวจริงว้ายว่าคางคกมาจากไหนวะ
อะจั่งซี้ เบิ่งในกล้องคือว่า คือพอไปพอมาผัดพ้อกันอย่าปบนาตาลีเด้อ
อืม คือว่ามีแต่ผู้งามๆ
อืม
ผิวพรรณก็นวลเนียนเนาะ
จ้า
ตัวจริงก็ห่วย
อั่น บัดพ้อแล้วนั่น คันปบนาตาลี นาตาลีก็หิ้วเกิบแล่นนำหลังเนาะ คันปบปานนี้ไผปบนะคะ เห็นในกล้องบ่กล้อง
ม่วนอยู่ได้ไปมื้อนั้นเนาะ ม่วนอยู่ได้
กล้อง กล้องสามร้อยค่ะ มันก็หวานมันก็จั่งซั้นแหละเนาะ เว้าเผื่อไว้ เห็นหน้าเห็นตาปะ อ้าว คือคือ
ตัวจริงนะฮูคุมคนส่งกับปั้น
แม่น
<laughs>
ไปพบไปพ้อกันตัวจริงเพิ่นสิปบ ปบปะนางนั่น ปบปะสองนาง พอแรงเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวปบเด้อ คันเห็นตัวจริงอะเด้อ ลืมสบายดีบ่
สบายแล้ว เติมปากก่อน
อืม
เสียง
แล้วแต่มัก อั่น มื้อนี้อากาศร้อน บ่ได้ขายจักแก้วกาแฟก็ดาย แล้วแต่บ่ได้ว่าหยัง บ่ได้ซีเรียส บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยัง <chuckles> แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วแต่เพิ่นสิ สิยุสิส่งคนมาซื้อนำเรา
เพิ่นสิมุกเขาให้หลานนะ
เว้าพื้นหมกข้าวแต่กี้นั้น อั่นแม่แม่หมกข้าวพี่น้อง
แซ่บได้
คุณแม่หมก หมกข้าวให้เด็กน้อยเนาะ เพิ่นโบราณบ้านเราหมกข้าวใส่ใบตองเป้าบ่
อืม
ใบตองเลียงบ่ ใบหยัง
อืมๆใบใบตองกุ้ง
ใบตองกุงก็แซ่บ ใบตองเลียงก็แซ่บ ใบเป้านี่หอม
อืม
อั่นแม่ว่า
ใบเป้าก็บ่เคย
แม่น แม่ว่านั่น นาตาลีพริกหมกข้าวให้น้องแหน่เด้อ นางไปกินจนเบิดครึ่งหนึ่ง หอมเนาะ
หวานได้
หอม
ทั้งหอมทั้งหวาน
ทั้งหอมทั้งหวานพี่น้อง เฉพาะเด็กน้อยเขาจั่งใหญ่ เออ เฉพาะเราจั่งกินข้าวเหนียวจั่งอ้วนเนาะ มันมัน
ข้อยกินข้าวหมกข้อยยำอยู่ปลาบัว
อื้อฮื
มันแซ่บข้อยไปกินมาคือได้อื้อหือ
อ ถ้าบ่ได้แปรงฟัน
ไม่แห้งนัว
ถ้าผัดแซ่บพี่น้องเขา
<laughs>
เออ เราปั้น ๆ ไปหมกบ่ได้บ่
บ่แล้วก็ต้องยำเอา
แนวมันเนาะ
เราก็ยำแล้วก็หมกก็กินเองบัดนี้
หอ
<laughs> มันแซ่บได้
มหอมเนาะ แม่ว่า อั่น มัน เวลาเราไปหมกมันปูดมาเดะ มันปูดแล้วก็บิ บิแล้วก็มายำกินหอม
ของข้าวเหนียวมันมีน้ำตาลหลายแป้งน้ำตาล
อืม แม่น
ใช่
น้ำตาล ไผไปตีลูก ผัวสิหนีตีลูกตีเต้า
กินข้าวเหนียวน่ะอ้วน กินข้าวเจ้าน่ะบ่อ้วนปานใด
อยากกินข้าวเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ดิเอื้อยจะมาเลย
ข้อยก็ยังอยาก
น้องจะมาเลย
เขานั่นน้อยๆใส่มันยังก็คืออยู่ว่ะ
ก็ขี่รถไฟฟ้าใต้ดิน <laughs> บ่แม่นเว้าหยอก
โอ้ยเว้าอิหยังก็ได้ <laughs> ไฟฟ้าซื่อๆนี่แหละ
ขี่ขี่รถไฟฟ้าอัน ไฟฟ้าธรรมดาเลยพี่น้องเว้า
อืม ไฟฟ้าแบบรถอันนี้นะ แบบมอไซค์แบบ
เออ
ฟีโน่นี่นะ
เว้าหยอกว่านัวหัวม่วนเออสิเว้าให้ฟังแต่คราวลงกรุงเทพตำตำบิดตำบ่ไปขี่รถอันไฟฟ้าใต้ดินตกอกตกใจย้าน
อืม
อ้าวมันไวเดะ
ก็ไว้
หนึ่งหนึ่งมันไวนะก็ก็บ่ย้านปานใดย้านมันลุออกมาใส่หัว
ไฟฟ้ารถไฟฟ้าอันนั้นไฟอันใต้ดินก็ต่างหาก
อืม แม่น อี ที เอส ก็ต่างหาก
มุดลงดินเออ
บัดนี้ลงไปแล้วก็ลึกลึกเนาะมันแม่นลึกอีหลีใด
เขาก็สร้างเฮ็ดได้เนาะ
แม่นเพื่อบ่แม่นเป็น
เพิ่นว่าเก่งแท้
บ่แม่นเป็นกิโลลงไปเลยว่าจั่งใดก็บ่รู้ก็บ่ปานนั้นเนาะประมาณสอง สองสามหลังเรือนเนาะสองหลังเรือนบ่ลึกก็ลึกเดะ
บ่
อืม
หากเขาลงไปน่ะบ่ได้เลิกปานใด
ลึกลึกปานเรือนหลังนั้นล่ะพู้น
ความเลิกของมันก็ส่ำส่ำหลังคาเรือนลงมานี่แหล้ว
จำไปไม่ไปบ้านนี่แล้ว
อืม
ลงขี้ดินนี่แหละแต่บ่ลึกก็สิลึกอยู่แถวลาดพร้าวน่ะลึก
เนาะ
อืมลาดพร้าวน่ะลึกลึกลึกโผล่ขึ้นมาเพิ่นไปถือกลางเรือนคนกะกลางตึกนะพี่น้องโผล่ขึ้นมาถือกลางตึกเอ้านางก็มาคิดในใจว่าจุกขึ้นในกลางตึกเสาเสาตึกเขามันมันมันบ่มันบ่ยุบลงบ่เขาเฮ็ดจั่งใดน้อคือคือคือขึ้นมาได้
เขาเจาะ
เขาเจาะเขาก็มีอันอืม
เขาก็เก่ง
เพิ่นเก่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเพิ่นเก่งบัดนี้
เราขี่รถไฟฟ้ามันไวเดะมันลัดเส้น
บัดนี้ไปขี่อั่น อี ที เอฟ ทางข้างบนพัดลงหน้าลงหลังพี่น้องเอ้ยจักสิฮอดบ่อนลงบ่ทันฮอดบ่อนลงก็ลงก่อนไปน่ะมันคือกันเดะนางสิไปลงอั่นสีลม
มันก็แจ้งแต่ว่า ลง
แจ้งเบิดนะหั้น
ลง
อันอยู่ทางดินเบิดลงมันประกาศว่าฮอดสีลมเราก็ขึ้นทางดินนะตั้งแต่ว่าขึ้นถูกรูหรือบ่มันเป็นสองรูเนาะรูนั่นรูนี้ข้างซ้ายข้างขวาเอิ้นรูขยะบัดคำเด้ออันนางน่ะสิไปลงสีลมผัดไปลงชิดลมมันตึกคือกันเดะ
อืม อืม อืม
จั่งพะย่าง
ลมชิด
อืม
สีลม ชิดลมหมอชิด
ตอนขึ้นน่ะก็แลกเหรียญเลยเนาะ
เออแลกแล้วก็ไปกดเอา
คุณน่ะใส่
เอ้ามันมีอันตู้กดได้
คือจะแบบป้อน
มันป้อนเข้าไปสมมุติเราสิไปลงสถานีนี่สี่สิบบาทหรือสามสิบบาทเราก็ป้อนเข้าไปมันก็
เออมีกำหนดบ่
กดเอาเด้ อืม
อืมคือว่าจะไปนำเมืองน่ะก็สี่สิบบาทก็กดเอาสี่สิบอาหารโลด
เออมันก็มีเขียนบอก
เออแต่ในนางคือว่ากดรัวเลย
อืม
กดรัวเลยบ่จัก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 บาทแล้วบ่รู้ กุด แล้วบัดลงมาทางลง อันขี่ไปสวนจตุจักรน่ะก็ไกลๆนะ ขี่ลิ้นขี่หัวพากัน
บัตรอันนั้นมันเป็นออกมานะคะไปป่นในทางเขาอันนี้มันจะเปิดประตูแวบให้หั้นเด
อ้ืม
แล้วมันก็ป๊อดเข้ามาก็ดึงเอา
เราไปเตะน่ะแป๊บ ๆ ๆ ไปน่ะเนาะ
อืม
พอขึ้นบ้านนอกเข้าเมืองพี่น้อง เห็นว่าจั่งซี้ก็ได้ขี่รถไฟฟ้านำหมู่เด้อพี่น้องว่าเลย <laughs> พอได้มีพื้นเว้าสู่
ลืมแล้วเดี๋ยวนี้นะขี่ก็สิลืมแล้วแหละ
พอได้มี
เหิงเลย
พอได้ พอได้เว้าสู่ฟังอั่นสู่ลูกสู่หลานฟังว่าซั้นซะ
บ่ได้ไปกรุงเทพนี่ เป็นสิบปีนะ
โอ๊ย นางน่ะ
สิบ
ซาว สามสิบปีแล้วบ่ได้ไปนะ
พอได้สิบปี
ก็เลยบ่ได้ไปเว้าพื้นสู่ พอได้เป็นนั่นกาบเป็นกลอน พอได้เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังบัดเมื่อหน้าเมื่อในเนาะพี่น้อง แรกแรกก็ขี่กระเช้าพาราหั้นแหล้ว พากันไปขี่ไปเล่นนำเถ้าแก่เก่าอยู่ลาดพร้าว จั่งใดก็ฝากไลก์ฝากแชร์ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้อง
จบเบิ่ง
ฝากติดตามนางเด้อพี่น้อง
ติดตามให้เด้อพี่น้อง ทั้งสองช่องนี่แหละทั้งเอื้อนาตาลีแล้วก็สาวหนิงบรรณาเนาะ
จ้า ค่ะ ไผให้
เด็กน้อย
เอาละจ้า สวัสดีจ้า
สบายดี
พ้อกันใหม่ อ้าว
ยิ้มบ่ได้ถือ